เออวัฒนธรรมพรวัดโพสี เพิ่นใหญ่ไปดูแลเจดีย์ชัยมงคลก็เลยฝากให้ท่านอื่นทำหน้าที่แทน อันนี้คืออำเภอพนมไพร นะ อำเภอพนมไพรมาเหล่าซี แต่ว่างที่ไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ้าอำเภอแล้วเจ้าที่อสมเขาจะมารับแล้วก็ไปมอบให้คนที่มีรายชื่อไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มอบบ่อยากให้มาหลายปานใดเพราะว่าเพิ่นบ่ให้มาหลาย ป่านนี้ก็ยังหลายอยู่ อยากมาผู้แทนมารับแต่นี้เพิ่นก็บอกว่า เอาขอจากอำเภอละยี่สิบยี่สิบตอนแรกบอกยี่สิบห้าแล้วก็บอกว่าเอาเอาอำเภอยี่สิบ พอยี่สิบอำเภอมันสี่ร้อยนะมันตั้งเต็มหอประชุมนี่เยอะเนี่ยนี่จัดเก้าอี้ไปสี่ร้อย เนี่ยสี่ร้อยสี่ร้อยก็นั่งเว้นระยะห่างน้อยหนึ่งห่างประมาณหนึ่งเมตรนะอาจารย์เนาะท่านอาจารย์เนาะคุณครูเนาะ ฮะ อำเภอโพชัยนี่เจ้าอำเภอโพชัยอยู่วัดท่านพระครูวิวิกอ่ะ โพธิชัยเดคุณอ่ะ อ๋อมหาศาลต่างหากอันนี้ของเราอยู่อำเภอต่างหากอีกกันนึงเออวัดอันนี้นะ อ๋อ โอเค เอ้าหลวงพ่อนี่อำเภอจังหารต้องดูแล ญาติโยมในญาติธรรมนะท่านพระครูวิริยธรรมคุณนี่ปาม่วงมาเลยเด้อไม่ออกเด้อจำได้ป่ะนี่ ไหนล่ะจังหารอยู่ใส่ยกมือก่อนจังหัน จังหารอำเภอจังหารไหม อำเภอจังหารยกมือกันนะ นี่อาจารย์โฮมหัวจักวะ หัวจักอาจารย์โฮมวะ เออนี่นี่นี่เพิ่นมาเดี๋ยว ก็เลยดี เออเออพอดีแต่นี่มารับ พอดีอำเภอฮะ เอาไปถ่ายยัง ไม่เป็นไรมันถ่าย ไปถ่ายก่อนใช่ไหม เอาถ่ายก่อนเลยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราก็จะประชาสัมพันธ์ไป อันนี้อำเภออย่างเกาะ ฮะ พลทรายเจ้าคณะอำเภอพลทราย แต่ก่อนอาจารย์วัดป่าบ้านพลทองหลวงพ่อเฮา ธรรมยุทธ์นะคณะเล็กแต่ตอนนี้ย้ายไปที่วัดอะไรหรือวัด เออวัดป่าศรีพลทรายแต่นี่นะวัดที่มีอุโบสถไม้หลังใหญ่ๆนะเขาว่า เออพระครู กิติชัยนั่นมาแล้วเนี่ยอำเภอพลชัยนี่มีนี่มามาสองคนไหม กับเจ้าอำเภอผู้หนึ่ง เอินมาพอดีปะนั่นน่ะ พระครูชัยกิติโสพลน่ะ มาดูแลพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่สองคนเนี่ย กับเจ้าอำเภอผู้หนึ่งเป็นสาม เดี๋ยวเราพอตตบ่ อำเภอตอนหยัง บ้านยางคำอ๋อยางคำพี่ตัวเนี่ยยางคำเราเขาพี่บอก นั่น เดี๋ยวขอครูบาอาจารย์ครับเดี๋ยว เข้าใจว่าตอนนี้รถพระเดชพระคุณ เจ้าคณะจังหวัดหรือเปล่าเนี่ย แป๊บนึง อ๋อหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนะครับเดี๋ยวไปไปรับรับหลวงพ่อหน่อยพระครู ทองใบ หลวงพ่อจังหวัดมาเดี๋ยวพาคณะไปรับหน่อยฝั่งนี้เลยพระครูชัย โน่นโน่น รับรับรับ พระอาจารย์เจ้าที่พระครูชัยเดี๋ยวรับหลวงพ่อหน่อย เดี๋ยวไปรับไปรับด้านหน้า นิมนต์โน่นมาแล้วหลายคณะ โพนทรายอันนี้อำเภอใดก็ถามก่อนเนี่ยโพนทอง โพนทองพระครูศรีธรรมปาลคุณวัดป่า วัดป่าศรีโพนทองอยู่บ้านนี่แม่นบ้านเนี่ยอยู่บ้านไหนไอ้เนี่ย ฮะ บ้านไหนก็ ลาดคออ๋อ ทางหลังคือกันสามสี่แล้วเออเดี๋ยวหลวงพ่ออำเภอเพิ่นก็จะมา อันนี้อำเภอไหนนี่ เมื่อวดีเปล่าเมื่อวดีวัดป่าศรีเมยวดี อำเภอเมยบ้านหยังบ้านบุงบ้านสว่างบ้าน บ้านหยัง ฮะบ้านเมยจีเมยเนาะเออหลวงพ่ออำเภอเมยวดีพระครูชุมพรหลวงพ่อจันท่า ดูแลอยู่ อำเภอคณะน้อยเฮา เนี่ยมาสามสี่คน นี่อำเภออย่างนี้เมืองสวงเอา แล้วพระครูสิริเมืองสวงใครดูแลเนี่ย เมืองสวงเมืองสวงเมืองสวงอำเภอเมืองบ่ดูแล เออยังมามาเลยอำเภอกับพันมา เออหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเดินทางมาพอดีนะอันนี้อำเภอศรีสมเด็จ เอออำเภอศรีสมเด็จยกมือกันนะศรีสมเด็จนะ ศรีสมเด็จแม่นบ่นี่ เออศรีสมเด็จก็หลายแม่ศรีสมเด็จเด้ออำเภอศรีสมเด็จนี่อำเภอศรีสมเด็จ เออศรีสมเด็จศรีสมเด็จมาหลายยังขายหนาเด้อศรีสมเด็จเด้อ เออ ได้ได้ก็บอกเขาเนี่ยชั้นล่าง บอกพระครูชัยประสาน ฮะ ได้ได้ได้ไปบอกอาจารย์เองก็บอกประสานมาบอกพอวิไลเด้อบอกเขาประสานไปแล้วไม่เขาบอกว่าถ้ามีนักศึกษามาเมื่อเช้าเนี่ย ให้เขาไปประสานกับไปไปเปิดไปเลย บอกพ่อไปแล้ว สุวรรณภูมิหลวงพ่อเจ้าคณะสุวรรณภูมิมาแล้วนะ พระครูสุวรรณโชติวัฒน์ นี่แต่สุวรรณภูมินี่มาอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่มา เสรภูมิเสรภูมิมามาผู้เดียวอ่ะ เสรภูมิมีทั้งเจ้าคณะจังหวัดนะวัดมิ่งเมืองแล้วก็อำเภอเสรภูมิอยู่เจ้าคณะอำเภอเสรภูมิก็มาแล้ววัดบ้านพักกัญญา เออ มาแล้วเนี่ย แต่ว่านี่มีมาผู้เดียวอ่า เอารถปิกอัพมานำเด้อใส่เป็นพร้อมเลยนี่ ว่าให้เอาฝากไปแจกที่หลังตามไป อันนี้อำเภอหนองพอก หนองพอกนี่ หนองพอกก็นั่นแหละมหาเจดีย์ชัยมงคลผาน้ำย้อยเจ้าอำเภออยู่วัด ผาพยอมเคยไปบ่ผาพยอมอ่ะ อยู่บ้านไทโยมเนี่ยรพรพสตบอก รพสตที่ไหน ฮะ ฮะบึงงาม อ๋อโอเค ก็หลวงพ่ออำเภออาจจะมาหรือผู้แทนมา ก็ที่อำเภอหนองพอกเป็นผู้แทนแล้วจัดไปนี้ นี่อำเภอยังนอนนี่สุดท้ายไกลแล้ว หนองฮีหนองฮีร่วมกับทางเมืองสวงทางจตุเอ้ยทาง เมือง